สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาวจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะซึ่งนะคะแคมเปญนี้นะคะจะนะคะเป็นการสนับสนุนให้กับกลุ่มชาวต่างชาติที่พำนับอยู่ประเทศไทยนะคะ ได้ไปเที่ยวในประเทศนี้แหละค่ะ โดยแคมเปญนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มีการสนับสนุนเงิน cashback ให้กับท่าน หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง ท่านนะคะ รวมถึงสมาชิกในครอบครัวของท่านด้วยนะคะ โครงการนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ใครนะคะที่มีเพื่อนๆที่มีสามีชาวต่างชาติที่มีลูกเนาะอยากให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวเพราะว่าเพื่อนตาเนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากสอบถามนะคะ inbox มาหาตาเดี๋ยวตาจะแจ้งรายละเอียดเหมือนเราได้ไปเที่ยวฟรีเลยนะเออไปช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ตาก็เพิ่งได้มาตาก็จะรีบบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ inbox มานะคะ ไปเที่ยวไทยเที่ยวไทยนะคะ อยู่อยู่ที่อยู่ที่นี่นะคะ เที่ยวเมืองไทยนะคะ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะ โอเคค่ะ